เคาน์เตอร์เอนกประสงค์จาก sure furniture ค่ะ เป็นเคาน์เตอร์ประชาสัมพันธ์หรือจะเป็นเคาน์เตอร์บาร์สามารถปรับกับการใช้งานของลูกค้าได้เลยนะคะ เคาน์เตอร์ของเรามีอยู่ 4 ขนาดนะคะ มาเริ่มต้นที่ตัวเข้ามุมกันก่อน ขนาดกว้างอยู่ที่ 70 เซนนะคะ ลึก 70 สูงอยู่ที่ 107 นะคะ ด้านหน้าเสริมด้วยโครงเหล็กสีขาวนะคะ เสาะร่องด้วยอลูมิเนียม เพิ่มความสวยงามนะคะ สามารถวางสลับซ้ายขวาได้เลยค่ะ เคาน์เตอร์ต่อตรงของเราจะมี 3 ขนาดนะคะ ขนาดอยู่ที่ 80 เซนค่ะ เมตร 20 แล้วก็เมตร 60 ค่ะ ส่วนความลึกอยู่ที่ 70 เซนเท่ากันนะคะ เท่ากับตัวเข้ามุม แล้วก็ส่วนสูงอยู่ที่ 107 เซนค่ะ สามารถต่อเป็นจิ๊กซอว์ตามความต้องการของลูกค้าได้เลยนะคะ ส่วนลายไม้นะคะ เป็นลายซิบาโน่นะคะ เป็นลายลิขสิทธิ์ของ sure furniture ค่ะ ด้านล่างเป็นขารองพลาสติกนะคะ สามารถปรับสูงต่ำได้ ตัวเคาน์เตอร์จะเป็นงานเมลามีนทั้งตัวนะคะ โครงจะหนา 16 มิล ส่วนแผ่น top จะหนาอยู่ที่ 25 มิลจ้า ด้านหน้าเซาะร่องด้วยอลูมิเนียม เพิ่มความสวยงามให้แก่ตัวเคาน์เตอร์ค่ะ จะเป็นสีซิบาโนขาวนะคะ เข้ามาดูด้านในเคาน์เตอร์บ้างนะคะ ด้านในเคาน์เตอร์จะมีชั้นวางอเนกประสงค์นะคะ สวยงาม เราสามารถเพิ่มลิ้นชักเก็บเงินลิ้นชักใส่ของได้นะคะ ไปดูเลยค่ะ ลิ้นชักมี 2 แบบนะคะ แบบแรกจะเป็นลิ้นชักเก็บเงินนะคะ ความกว้างอยู่ที่ 76.4 เซนนะคะ ลึกอยู่ที่ 45 สูงอยู่ที่ 15 เซนนะคะรางเลื่อนลิ้นชักของเราจะใช้ของฮาฟาเล่ค่ะ มือจับเป็นมือจับพลาสติกจ้า อีกแบบจะเป็น 2 ลิ้นชักนะคะ ความกว้างอยู่ที่ 40 เซนนะคะ ลึก 58 สูงอยู่ที่ 45 เซนนะคะ เป็นงานเมลามีนหนา 16 มิลเหมือนกันรางลิ้นชักเราใช้ของฮาฟาเล่เหมือนกันนะคะ มือจับเป็นพลาสติกค่ะ มีชุดกุญแจล็อกทุกตัวจ้า ขอขอบคุณวิดีโอที่สวยจากเมเจอร์เฟอร์นิเจอร์มอลล์สาขาโคราชนะจ๊ะ